ซากแต่เห็นเด็กน้อยพอดรักกันเนาะความเป็นตาอยากหัวของผัวข่อยก็เกิดขึ้นแล้วพี่น้องสวัสดีอินเจแปนจ้าย้อนว่ามีเฮียนอยู่ใกล้โรงเรียนโรงเรียนก็ตั้งแต่ประถมฮอดมัธยมพุ่นละแล้วก็เด็กน้อยก็บ่แม่นน้อยคือว่าหั่นล่ะพี่น้อง
ส
มื้อหันส่งค่ำแล้วเด้ปุ่มกับผัวปุ่มก็ขี่ผ่านทางโรงเรียนได้ว่าอยู่ข้างโรงเรียนเขาเจ้าก็มีสวนสาธารณะอยู่เห็นเด็กน้อยผู้บ่าวผู้สาวเขาเจ้ากอดกันผัวปุ่มกับปุ่มนี่ก็ขี่จักรยานผ่านพอดีว่าผัวขี่จักรยานออกหน้าละพี่น้องสิซี่ใส่เขาจักสิหันหน้ามาบอกเมียเด็กน้อยกอดกันเด็กน้อยกอดกันว่าซั่นโอ้ยเจ้าบ่เคยพ้อบ่พ่อใหญ่เจ้าบ่เคยมีโมเมนต์จังซี่แน่บ่
อืม ได้ จัก เจ้า ได้ว่า
เกิดก่อนข่อยซื่อๆเนาะนี่เจ้าบานนี้ปุ่มก็เลยถามเราเจ้าบ่เคยพ้อบ่เจ้าบ่เคยมีโมเมนต์จังซี่แน่บ่ผัวปุ่มว่าบ่ว่าซั่นโอ้ก็ซ้ำพ่อแม่เราตื่นเต้นเนาะเว้ามาแล้วสิหาว่าคุยโมเมนต์จังซี่เฮาผ่านมาก่อนโอ้เลียตนซาดผัวเจ้าของแน่เนาะประสบการณ์ดีๆของวัยรุ่นก็บ่เคยพ้อบวยแต่ได้เห็นเด็กน้อยเขากอดกันยามมื้อคืนอยู่สวนสาธารณะยุ่มกะย้วยซี่ดิ้นดัดๆอยู่พี่น้องเบิ่งอาการผัวเจ้าของแล้วก็อยากหัวหลายเติบอยู่ล่ะเพิ่นคือทรงสิตื่นเต้นแฮงโอ้ยซากได้พ้อประสบการณ์เนาะพ่อใหญ่ชีวิตเจ้านี่ก็สิมีแต่เหตุการณ์เหตุงานนี่ติบอกไว้เลยปกติคนญี่ปุ่นสิบ่ค่อยพอดรักกันพอปานใดเด้สมัยตะกี้ดอกว่าคุมื้อนี้เด็กน้อยเขาเจ้าวัยรุ่นเขาเจ้าก็ทันสมัยเนาะฮักไผมักไผเขาเจ้าก็บ่ค่อยปิดบังกันพอปานใดแล้วพี่น้องยามเลิกโรงเรียนมาเขาเจ้าก็พอดรักกันไปธรรมดา
กะ เดียว
แต่ก็สิมีอยู่ส่วนน้อยเด้อล่ะเพราะว่าสังคมญี่ปุ่นส่วนหลายเป็นคนขี้อายเรื่องจังซี่ก็เลยบ่ค่อยมีให้เห็นพอปานใดแต่ขนาดสิเล่นสาวเล่นบ่าวคันลางคนก็ยังบ่กล้าเว้านำเขาเลยพี่น้องว่าหั่นล่ะว่า
คือ
คนญี่ปุ่นก็เลยครองโสดหลายคนเติบอยู่ตัวจังซี่ล่ะบ่กล้าเล่นสาว
ย้อน
ผู้สาวก็บ่กล้าเล่นบ่าวคือกันล่ะพี่น้อง